กลกาม สัญญาณพิศวาสนิรันดร เราจะเคียงคู่กันทุกชาติไป เสียงละมุนดูอบอุ่นนั้นดังก้องกังวาน จนจิรัฐิติการต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาในทันที เราฝันไปเหรือนี่ มันเหมือนจริงมาก จนไม่สามารถสลัดน้ำเสียงนั้นออกไปจากหัวสมองเธอได้ ยังไม่ทันจะได้ตรึกตรอง ก็มีอีกเสียงหนึ่งดังแทรกขึ้นมาในทันที ลิกา นาฬิกาลูก เช้าแล้วตื่นได้แล้วจ้า วันนี้ที่มหาวิทยาลัยมีสอบไม่ใช่เหรอลูก เดี๋ยวไม่ทันการนะ กนกออนทำหน้าที่เป็นนาฬิกาปลุกให้กับลูกสาวเช่นเดิมทุกเช้า ค่ะคุณแม่ หนูกำลังรีบไปค่ะ จิรัฐิติการหรือนาฬิกา เธอผุนผันลุกจากที่นอน แล้วเดินเข้าห้องน้ำชำระล้างร่างกายโดยไว ขณะที่อาบน้ำในหัวสมองของจิรัฐิติการก็ยังไม่วายที่จะครุ่นคิด และติดอยู่กับน้ำเสียงนั้นไม่หาย มันช่างดูคุ้นเคย เหมือนได้ยินมานาน แต่ความจริงแล้วมันเพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกนี่นา จิรัฐิติการเม่อลอยอยู่นาน และแล้วสติก็กลับมาเมื่อได้ยินเสียงนาฬิกาปลุก แย่แล้วไม่ทันแล้ว ต้องรีบแต่งตัวแล้ว จิรัฐิติการวิ่งออกมาจากห้องน้ำ หัวกระเซิงของเธอดูคล้ายกับรังนก เธอรีบแต่งชุดนักศึกษา หวีผม แล้วรวบตึงถักเปีย เพื่อเก็บปลายผมให้สุภาพเรียบร้อย หนูไปแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่ จิรัฐิติการวิ่งเข้ามาสวมกอดและหอมแม่ของเธอ พร้อมกับกอดขอกำลังใจในการสอบจากพิชยุทธผู้เป็นพ่อ อวยพรให้หนูสอบผ่านด้วยนะคะพ่อ หนูไปมหาวิทยาลัยแล้วนะคะ ไม่ทานข้าวทานปลาก่อนละลูก พิชยุทธลองเรียกลูกเสียงหลง ไม่ทันแล้วค่ะ แล้วตอนเย็นหนูจะรีบกลับมานะคะ รักพ่อกับแม่ที่สุดในโลกเลยค่ะ จิรัฐิติการพาร่างเล็กๆ ผิวละเอียดขาวของเธอวิ่งออกไป พลางหันมาทำหน้าทะเลนให้พ่อกับแม่ เมื่อไหร่ลูกเราจะโตสักทีนะแม่ ดูสิยังทะเลนเหมือนเดิมเลย แล้วจะไม่ให้ห่วงได้ยังไงล่ะเนี่ย พิชยุทธพูดพลางอมยิ้มด้วยความเอ็นดูลูกสาวคนเดียว กว่าเราจะมีลูกสาวคนนี้ได้ ก็ใช้ความพยายามและระยะเวลาที่ยาวนานเหลือเกินนะพ่อ แต่สิ่งที่ยากและยาวนานกว่านั้น คือการที่กว่าเราจะได้อยู่เคียงคู่กันจนวันนี้ กนกออนมองไปที่ดวงตาของพิชยุทธ ภาพอดีตเมื่อครั้งหนุ่มสาวเริ่มปรากฏขึ้นในความทรงจำ นี่สวรรค์บันดาล หรือกามเทพทำงานผิดพลาดกันแน่ ถึงทำให้ลูกสาวแม่ค้าอย่างเธอ ได้ลงเอยกับลูกชายนักธุรกิจรายใหญ่ระดับประเทศ จากวันที่คบหากันจนตกลงแต่งงาน มีแต่เสียงคัดค้านของครอบครัวพิชยุทธไม่ขาดสาย ทำให้กนกออนต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างมาก แต่ด้วยกำลังใจจากพิชยุทธทำให้ทั้งคู่ฝ่าฟันอุปสรรคจนได้แต่งงานกัน แต่การเป็นสะใภ้ใหญ่ที่ไร้ศักดินานั้นไม่ง่ายเลย ทั้งคู่จึงตัดสินใจออกจากตระกูลที่รุ่งโรจน์มาอยู่บ้านสวนกลางเมืองที่อบอุ่นหลังนี้ เพื่อสร้างครอบครัว สร้างฐานะด้วยตนเอง จนมีลูกสาวที่น่ารักอย่างจิรธิติการ จิรธิติการหรือนาฬิกาที่เพื่อนๆชอบเรียกขานกัน เธอเป็นสาวน้อยน่ารัก มีเสน่ห์ หน้าตาจิ้มลิ้ม รูปร่างบอบบางน่าทะนุถนอม เธอจึงเป็นที่ถูกตาต้องใจของชายในมหาวิทยาลัยหลายคน ด้วยความ friendly ยิ้มสวย เรียนดี และมากไปด้วยความสามารถ ยิ่งช่วยขับความโดดเด่นของเธอให้เจิดจรัสยิ่งขึ้น อัดนักศึกษาหนุ่มตี๋หน้าตาดี มีฐานะ เพื่อนร่วมคณะคนแรกของจิรธิติการ ที่แอบหมายปอง แล้วคอยเฝ้ามาดูแลเธออยู่ไม่ห่างตลอด3 ปี เขายืนรอเธออยู่ที่หน้ามหาวิทยาลัยทุกวัน อัด อัด ขอโทษทีนะจ๊ะ รอนานไหม เรารีบไปกันเถอะ จิรธิติการตะโกนลงจากแท็กซี่ ก่อนจะเปิดประตู แล้ววิ่งไปหาอัดชายหนุ่มที่ยืนรอเธออยู่ที่หน้ามหาวิทยาลัยทุกวัน อัดและจิรธิติการ ทั้งคู่เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยของรัฐที่มีชื่อเสียงระดับประเทศแห่งหนึ่ง พวกเขาเรียนที่นี่มาร่วม3 ปีแล้ว ปีหน้าแล้วสินะ ที่เราจะเรียนจบและรับปริญญากัน ลิกาเฝ้ารอวันนั้นมานานแล้วนะอาจลิกาจะได้ออกไปตามความฝันสักที ซึ่งก็ยังไม่รู้เลยว่าความฝันที่ลิกาเฝ้ารอนั้นคืออะไร ลิกาพูดพลางครุ่นคิด แต่ก็ไม่วายที่จะก้าวเดินอย่างเร็ว เพื่อที่จะรีบไปห้องสอบ จิรธิติการมักจะเรียกแทนตัวเองว่าลิกาตั้งแต่จำความได้ เธอจำได้ลางๆว่าน่าจะเกิดจากตอนที่เด็กๆ ที่แม่เรียกขานชื่อเธอว่านาฬิกา แต่เธอพยายามที่จะทวนคำพูดของแม่ แต่ออกเสียงได้แค่2พยางค์เท่านั้นจริงๆ จากความเคยชินจึงทำให้เธอเรียกแทนตัวเองว่าลิกา มาจนถึงทุกวันนี้ ก็เก๋ไม่เบานะ จิรธิติการแอบกระหยิ่มยิ้มย่องในใจ เมื่อทั้งคู่ขึ้นลิฟต์มาถึงห้องสอบแล้ว ถึงห้องสอบของลิกาแล้ว ขอบใจอัดมากเลยนะ รีบไปเถอะเดี๋ยวจะเข้าสอบไม่ทัน จิรธิติการพูดพลางผลักอัดให้เดินเข้าไปในลิฟต์ เจอกันหลังสอบนาฬิกา อัดโบกมือบ๊ายบายหญิงสาวที่เป็นที่รักของเขา เขามองจิรธิติการจนลับตา พร้อมกันนั้นประตูลิฟต์ก็ประกบชิดกันพอดี ระหว่างที่ลิฟต์เคลื่อนตัวไปชั้นแล้วชั้นเล่า ใจของอัดก็ยังอยู่ที่ชั้นเดิม ชั้นที่มีจิรธิติการ ฮ่า ไม่อยากห่างเธอสักนาที อยากจะมองหน้าลิกาทั้งวันทั้งคืนเลย เมื่อไหร่เธอจะใจอ่อนสักทีนะ อาจคิดอยู่ในใจ3 ปีที่พยายามแสดงออก พยายามที่จะบอกความรู้สึก เหมือนจิรธิติการไม่เคยรับรู้มันเลย เฮ้ย เสียงหายใจของอาจทำให้ทุกสายตาในลิฟต์หันมามอง อาจรู้สึกตัวจึงโค้งหัวลงเพื่อเป็นการขอโทษ หลังสอบเสร็จวันสุดท้าย ช่วงเวลาของการปิดเทอมอันแสนยาวนานก็มาถึง ปกติจิรธิติการและครอบครัวก็ต้องเดินทางไปเยี่ยม และอยู่กับคุณตาคุณยายที่ต่างจังหวัดอยู่เป็นประจำ ปีนี้ก็เช่นกัน ช่วงฤดูร้อนนี้เหมาะแก่การขึ้นเหนือไปสูดอากาศดีๆเช่นเคย จะไปเชียงรายวันไหนจ๊ะลิกา อาจต้องคิดถึงลิกามากๆแน่ๆครับ อาจคร่ำครวญกับหญิงสาว จะเดินทางวันพรุ่งนี้จะอาจก็ชวนเพื่อนไปเที่ยวสิจ๊ะ จะได้ไม่เหงา ลิกาจะไปอยู่ดูแลคุณตาคุณยาย แป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมาเรียนต่อแล้ว2 เดือนด้วยนะแป๊บเดียว น้ำเสียงของอาจตื่นตกใจ จนจิรธิติการอดขำไม่ได้ <laughs> จ้าอาจ ลิกาขอตัวไปจัดเสื้อผ้าใส่กระเป๋าก่อนนะจ๊ะอาจจะได้พักผ่อนเพิ่งกลับจากช่วยงานบริษัทคุณพ่อไม่ใช่หรอพักผ่อนเยอะๆนะลิกาเป็นห่วง ยังไม่ทันที่อาจจะพูดคำล่ำลาเสียงของโทรศัพท์ก็ตัดลงทันที <sighs> ไม่ยอดยาหยีของอัดเมื่อไหร่จะใจอ่อนสักทีนะ แต่ ก็ยังดีที่ยังเป็นห่วงเราบ้างแค่นั้นอัดก็ยิ้มไม่หุบทั้งคืน เขานอนกอดรูปของจิรธิติการอมยิ้มจนเผลอหลับไป เช้ารุ่งขึ้นครอบครัวของจิรธิติการก็ออกเดินทางเส้นทางยังคงไกลเหมือนเดิมนะคะคุณพ่อแต่ก็ไม่เบื่อเลยเพราะรอบข้างมีแต่ต้นไม้และภูเขาสวยๆลิกาชอบมากเลยค่ะจิรธิติการพูดพลางฮัมเพลงอย่างมีความสุขอารมณ์ดีจริงๆยายลิกาของแม่กนกอ่อนกระเซาลูกสาวอย่างเอ็นดูเมื่อถึงจุดหมายปลายทางรถจอดเทียบท่าหน้าบ้านเสียงที่อบอุ่นคุ้นเคยก็ดังขึ้นด้วยความดีใจยายออนยายหนูมาให้ยายกอดให้หายคิดถึงเลยเร็ว ผู้เป็นยายกล่าวทักทายลูกสาวและหลานสาว สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่พิชยุทธกล่าวทักทายแม่ยายพร้อมกับพนมมือไหว้ด้วยความนอบน้อมสวัสดีจ้าคุณยุทธสบายดีนะไปไปไปขึ้นไปกินน้ำกินท่ากันก่อนน่าจะหิวกันแล้วเดินทางมาไกลเหลือเกินด้วยความต่างศักดินาแม่ยายจึงเรียกขานลูกเขยอย่างให้เกียรติเสมอมา ขอบคุณครับคุณแม่ยังแข็งแรงอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะคุณพ่อ พิชยุทธกล่าวขอบคุณแม่ยาย พร้อมหันไปทักทายพ่อตาอย่างสนิทสนม แม้เขาจะได้ยินคำเรียกขานที่ดูต่างศักดิ์มานานแต่ก็ยังไม่ชินสักที กล่าวท้วงติงไปก็ตั้งหลายครั้งแต่พ่อตากับแม่ยายก็คงเรียกคุณเหมือนเก่าเขาได้แต่ทอดถอนใจ ตาจ๋ายายจ๋าลิกาจะเรียนจบแล้วนะถ้าเรียนจบลิกาจะย้ายมาอยู่กับตากับยายดีไหมจ๊ะลิกาชอบที่นี่มากมากเลยจ้าเสียงออดอ้อนของลิกาทำให้คุณตาคุณยายยิ้มแก้มปิ ได้เลยจ้า ตากับยายจะได้ไม่เหงาเสียงตอบรับอันอบอุ่นของยายทำให้ลิกาดีใจจนกระโดดโลดเต้นคุณแม่คุณแม่อนุญาตนะคะคุณยายให้ลิกามาอยู่ที่นี่แล้วเย้ ลิกาดีใจจนเนื้อเต้นเธอคิดว่าสิ่งที่เธอตามหานั้นต้องอยู่ณที่แห่งนี้แน่นอน เมื่อสุริยาเริ่มลาลับแสงนวลผ่องสีส้มเริ่มแผ่เต็มท้องฟ้า นกกาส่งเสียงร้องราวกับเชิญชวนเพื่อนพ้องให้เล่งกับรัง จิรธิติการนั่งตรงระเบียงเหม่อมองออกไป ลมพัดต้นไม้พลิ้วไหวราวกับเริงระบำ ก้อนเมฆปรับเปลี่ยนรูปร่างตามสายลมพลิ้วไหว แม้จะเป็นช่วงฤดูร้อนแต่ความเย็นที่จับต้องผิวกายทำให้จิรธิติการต้องยกมือขึ้นกอดอก เข้าบ้านได้แล้วยายหนูลมพัดแรงแล้วเดี๋ยวไม่สบายคุณยายร้องเรียกจิรธิติการด้วยความห่วงใย น้อมรับคำสั่งค่ะคุณยาย จิรธิติการตอบกลับคุณยายด้วยความทะเลนพร้อมกับยกมือตะเบ้ทำความเคารพราวกับทหารกล้า ทะเลนจริงๆยายหนูนี่ เมื่อคุณยายพูดจบทุกคนก็หัวเราะดังพร้อมกัน คืนนี้ดวงดาวสุกสกาวมาก ระยิบระยับเต็มท้องฟ้า จิรัฐิติการมองผ่านหน้าต่างออกไปนอกห้องนอนชั้นสองของบ้าน บ้านของคุณตาคุณยายเป็นบ้านสองชั้น ปรับปรุงให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ แต่ยังคงอิงเอกลักษณ์ความเป็นไทยไว้ และจัดแบบแปลงบ้านใหม่ให้เป็นตัวอยู่ มีขอบสนามยื่นเข้าไปในพื้นที่บ้าน มีช่องเปิดผนังกระจก และหลังคาบ้านยังคงเป็นจั่วขนาดใหญ่สีเทาดำที่ปกคลุมตัวบ้านสีขาว ทำให้มีความรู้สึกถึงความเป็นไทย และดูทันสมัยอย่างมาก ลิกาจึงชื่นชอบที่นี่มาก เธอเหม่อมองฟ้าอยู่นาน แล้วก็ต้องสะดุดกับแสงสีทองที่หล่นจากฟ้าอย่างเร็ว ดาวตก ขอให้สิ่งที่ลิกาเฝ้าฝันถึง เดินทางมาถึงในเร็ววันนี้ด้วยเถอะนะคะ ดวงดาว จิรัฐิติการรีบอธิษฐานกับฝนดาวตก จากนั้นเธอก็เข้านอนและผล็อยหลับไป เราจะเคียงคู่กัน ทุกชาติไป เสียงชายหญิงพร่ำอธิษฐานรักระหว่างกันต่อหน้าพระพุทธปฏิมา เสียงนั้นดังก้อง ภาพนั้นผุดขึ้นมาในฝัน สถานที่นั้นดูคุ้นเคยมาก จิรัฐิติการสัมผัสถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ ทันใดนั้น ชายผู้นั้นก็หันมามองและสบตาหญิงคนรัก แต่ทำไมจิรัฐิติการถึงรู้สึกถึงความรักจากผู้ชายที่รูปร่างสูงใหญ่ ผิวขาว ดูอบอุ่น และดูสุขุมคนนี้ ราวกับเธอ คือหญิงคนนั้นเสียเอง เขาคนนั้นคือเจ้าของเสียงนุ่มนวลอบอุ่น ที่จิรัฐิติการเฝ้าฝันถึงมาตลอด เขาทำให้เธอใจสั่นสะท้าน เราจะเคียงคู่กันทุกชาติไปค่ะ จิรัฐิติการเผลอละเมอพึมพำ จากนั้นภาพของชายผู้นั้นก็ค่อยๆเลือนหายไป เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปค่ะ เดี๋ยวก่อน จิรัฐิติการละเมอร้องเสียงดัง และแล้วเธอก็ตื่นมาพร้อมกับรุ่งสางของวันใหม่ เสียงไก่ประสานขับขานในยามเช้า ปลุกให้จิรัฐิติการตื่นจากภวังค์ความฝัน เธอลืมตาตื่นขึ้นมา พร้อมกับทบทวนความฝันที่เสมือนจริงนั้น เขาคือใครกันแน่ เขาคือคนในความฝัน หรือคนแห่งโลกความจริงนะ แล้วผู้หญิงคนนั้นล่ะ คือใคร จิรัฐิติการกุมขมับ พยายามคิด แต่คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก เฮ้ย หิวข้าวละ เลิกคิดดีกว่า เธอพูดพลางลุกขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัว แล้ววิ่งไปทานข้าว หลังจากทานข้าวเสร็จ คุณตาก็ชวนจิรัฐิติการไปดูผักที่สวน ที่แห่งนั้นมีทั้งพืชพันธุ์เกษตร และพืชสมุนไพรมากมายหลากชนิด ยายลิกา วันนี้ไปสวนกับตาไหมลูก ไปดูพืชผลที่ตาปลูกไว้ ดูสิว่าลูกยังจำวิธีเก็บผักเหมือนตอนเด็กๆได้ไหม ได้เลยค่ะคุณตา ลิกานะ เก็บผักเก่งมากเลยนะคะ ก็คุณตากับคุณยายสอนตลอด แล้วอีกอย่างลิกาโตที่นี่ ลิกาไม่เคยลืมเลยค่ะ ไปกันเลยนะคะคุณตา จิรัฐิติการวิ่งขึ้นรถทันใด ลืมหมวกอีกแล้ว ยายลิกา กลับมาก่อน กนกออนตะโกนตามลูกสาว แต่รถได้เคลื่อนตัวออกไปแล้ว รถแล่นออกจากบ้านไปยังเส้นทางที่ไปสวนของคุณตา ระหว่างทางที่รถกำลังเลี้ยวเข้าสวน จิรัฐิติการก็เหลือบไปเห็นคนคนหนึ่งที่รูปร่างสูง ผิวขาว ดูสุขุมอบอุ่น เขายืนหันหลังอยู่ตรงถนนที่อยู่ตรงข้ามสวนของคุณตา คุณคะ ลิการ้องเรียกผู้ชายคนนั้น เมื่อรถเลี้ยวเข้าสวน ลิกาพยายามมองตามจนสุดสายตา เมื่อลิกาลงจากรถแล้ววิ่งกลับไปดู เขาคนนั้นได้หายไปแล้ว ลิกา หนูคุยกับใครลูก คุณตาหันมาถามลิกาอย่างแปลกใจ หนูเห็นผู้ชายคนหนึ่งค่ะ อยู่ตรงทางเข้าสวนเรา คุณตาพอจะรู้จักไหมคะ หนูรู้สึกเหมือนรู้จักเขา แต่หนูคิดไม่ออก ลิกาถามอย่างสงสัย ตาไม่ทันสังเกตเลยลูก คงจะคนแถวนี้ละมั้ง หรืออาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนของลูกก็ได้นะยายลิกา คุณตาหันไปตอบ พร้อมยื่นตะกร้าผักให้กับลิกา ก็จริงอย่างที่คุณตาว่า ลิกาเติบโตที่นี่ เรียนที่นี่ ก็อาจจะเป็นเพื่อนสมัยประถมที่ไม่ได้เจอกันนานก็ได้ เราอาจจะคิดมากไป ความฝันก็คือความฝันสิ ตื่นได้แล้วลิกา ลิกาพึมพำกับตัวเอง พลางเดินเก็บผักอย่างขมักเขม้น ย้อนไปในสมัยเด็กๆ จิรธิติการกับกนกอ่อนผู้เป็นแม่ ต้องระหกระเหินออกจากตระกูลใหญ่ มาอาศัยอยู่กับตายายในบ้านสวน เพียงเพราะภายในคฤหาสน์หลังใหญ่นั้น มันอบอวลไปด้วยกลิ่นของความอยากได้ใคร่มีของผู้คนในสายตระกูล ทุกคนล้วนแล้วแต่มีความกระหายลาภยศสรรเสริญ ซึ่งหาความสุขแท้จริงไม่มี สะใภ้ใหญ่อย่างกนกอ่อน จึงต้องยอมถอยกลับคืนรัง เพียงเพราะสงสารลูกน้อย และเวทนาตัวเอง เมื่อกลับมาไม่นานนัก พิชยุทธก็ตามมาอยู่ด้วย เพราะเขารักและคิดถึงลูกและภรรยาเป็นอย่างมาก เขายอมทิ้งสมบัติและบริษัทให้กับน้องชายและน้องสาวดูแล เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่แล้ว3 ปีผ่านไป พิชยุทธต้องพาครอบครัวย้ายถิ่นฐานมาตั้งรกรากที่เมืองหลวงอีกครั้ง บริษัทยักษ์ใหญ่ระดับประเทศ ได้พยายามติดต่อให้เขามาทำงานครั้งแล้วครั้งเล่า พิชยุทธก็ปฏิเสธทุกครั้ง แต่ด้วยชีวิตมันต้องมีความเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ลูกสาวก็โตขึ้นเรื่อยๆ เขาเล็งเห็นโอกาสทางการศึกษาของลูกสาวคนเดียว และความก้าวหน้าในชีวิตในอนาคตของจิรธิติการ เขาจึงตอบตกลงที่จะร่วมงานกับบริษัทนั้น พิชยุทธได้นำความรู้ด้านสถาปนิกระดับเกียรตินิยมเหรียญทอง ประสบการณ์การทำงานในบริษัทยักษ์ใหญ่ของสายตระกูล และการศึกษาดูงานจากต่างประเทศ มาใช้พัฒนาการทำงานของเขา ทำให้ตำแหน่งของเขาก้าวกระโดดอย่างรวดเร็ว จนขึ้นแท่นผู้บริหาร และนี่คือความเป็นมาของครอบครัวจิรธิติการ ที่ตอนนี้พิชยุทธกำลังหวนรำลึกความหลัง เมื่อจิรธิติการกับคุณตาเก็บผักเสร็จ จึงได้เดินทางกลับบ้าน ระหว่างทางที่รถแล่น จิรธิติการก็ยังไม่วายที่จะเฝ้ามองหาชายปริศนาคนนั้นตลอดการเดินทาง ยายหนู ยายออน คุณยุทธ วันพรุ่งนี้วันพระใหญ่ไปทำบุญที่วัดกันไหมจ๊ะ แม่จะได้จัดเตรียมดอกไม้ และของถวายพระไปเผื่อ คุณยายพูดพลางหยิบใบเตย เปลือกชะลูด และน้ำเปล่า ใส่ลงในหม้อเคลือบ ต้มน้ำจนเดือด จากนั้นก็ยกหม้อลงเตา ใส่ผิวมะกรูดและดอกไม้สดหลากหลายชนิดที่เด็ดมาจากสวนหน้าบ้าน ลงไปในหม้อ พร้อมกับปิดฝาทิ้งไว้ แล้วก็กรองน้ำด้วยผ้าขาวบาง นั่นคือน้ำอบสูตรของคุณยายส่งกลิ่นหอมตลบอบอวนไปทั่วทั้งบ้าน ไปครับคุณแม่ พิชยุทธขานรับ พลางสูดกลิ่นหอมเข้าไปเต็มปอดกนกออนยิ้มรับพร้อมพยักหน้า ไปค่ะคุณยายน้ำอบของคุณยายนี่หอมไม่เปลี่ยนเลยนะคะจิรัฐิติการสูดความหอมของน้ำอบด้วยความสดชื่นเมื่อพลบค่ำจนตะวันทอแสงเช้ารุ่งขึ้นอากาศแจ่มใสเหมือนเช่นเคยจิรัฐิติการมองไปยังท้องฟ้า นั่งรอรถเคลื่อนตัวออกจากบ้านไปยังวัด เมื่อไปถึงวัดวัดเก่าแก่ที่มีพงศาวดารเล่าขานต่อกันมาตั้งแต่ยุคสมัยโบราณ ว่าด้วยเมืองเมืองหนึ่งที่ตั้งเด่นสง่าในทิศเหนือของเมืองสยาม มีเวียงวังโออาสวยงามเหล่าประชาราษฎร์มีแต่ความผาสุก ในเมืองนั้นมีหญิงม่ายคนหนึ่งที่ต้องสูญเสียลูกชายไปตลอดกาล แต่การสูญเสียครั้งนั้น อาจนำไปสู่ความวัฒนาถาวรในอนาคตนางจึงอุทิศตนเพื่อบำเพ็ญกุศลให้แก่ลูกชายและอาศัยอยู่ท้ายเมืองลำพังโดยไม่ได้ข้องแวงกับผู้ใด แม้ว่าภายในวังจะมีการบรรเลงเพลงและมหรสพอยู่เป็นเนืองๆส่งเสียงขับขานปานใด ก็ไม่อาจทำให้หญิงสาวหวั่นไหว จวบจนวันหนึ่งเมื่อเสียงมหรสพหยุดลงมีสัญญาณความหายนะดังขึ้นมาเสียงฟ้าอืดดอยคาง เสียงลมพัดหวิดหวิวราวกับเสียงกรีดร้องของมฤตยู พายุฝนพัดกระหน่ำไม่ขาดสาย ผู้คนต่างหวีดร้องกันละงมดังกึกก้องทั่วทั้งธานี เหตุวิปลาสกำลังเกิดขึ้นแม้หญิงม่ายไม่รู้ว่าข้างนอกจะเกิดการอันใดแต่นางก็พยายามตั้งสติทำสมาธิไม่ออกไปไหนพักใหญ่ในนิมิตของนางเกิดเป็นมานพหนุ่มรูปงามเดินขึ้นมาในบ้านพร้อมกับเตือนด้วยเสียงอันก้องกังวานว่า หากมีเหตุอันใดเกิดขึ้น เจ้าจงอย่าลุกไปไหน กำหนดจิตเจริญสมาธิกรรมฐานต่อไป แล้วเจ้าจะปลอดภัย จากนั้นมานพหนุ่มก็เลือนหายไป นางลืมตาขึ้นด้วยความหวาดกลัวท่ามกลางเสียงฟ้าคำรามแผ่นดินสั่นสะเทือนเลือนแล่นราวกับทรุดตัวลงไปในพื้นพิภพบาดาล เสียงโหยหวนกรีดร้องของผู้คนดังต่อเนื่องไม่ขาดสาย เหตุการณ์มันทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ หญิงม่ายพยายามที่จะกำหนดจิตให้เป็นสมาธิ ก็มีนิมิตหนึ่งผุดขึ้นเป็นภาพการออกป่าล่าสัตว์ของผู้มีศักดินาและหมู่มวลทหาร ในภาพนั้นพวกเขาออกป่าล่าสัตว์และทั้งหมดก็ได้ไปเจอปลาไหลเผือก แล้วก็ชักลากมาจนถึงเวียงวังทำการหั่นสับชำแหละเนื้อปลาไหลเผือกพร้อมแจกมายังชาวเมืองเพื่อทำต้มยำทำแกงและมีเพียงหญิงม่ายเท่านั้นที่มิได้ร่วมการวินิบาตนั้นเมื่อภาพในนิมิตจบลงเสียงสะเทือนเลือนลั่นก็มาลายหายไปราวกับไม่เคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาก่อน อรุณรุ่งสางหญิงม่ายก็ต้องตกใจเมื่อเวียงวังอันโออาและที่ที่เคยเป็นบ้านเรือนของผู้คนในเมืองนี้ หายวับไปกับตาเหลือเพียงบ่อน้ำขนาดมหึมาเข้ามาแทนที่ เมืองนี้ถึงกาลอวสานแล้ว ถูกธรณีสูบลงไปยังพื้นพิภพบาดาล เมื่อเมืองล่มสลายชาวเมืองอื่นจึงสถาปนาองค์รัชทายาทที่เคยเข้าใจว่าถูกประหารไปแล้วเมื่อครั้งเจ้าเมืองเก่ายึดครอง แต่แท้จริงแล้วผู้ที่ถูกสับเปลี่ยนให้ตายแทนนั่นก็คือลูกชายของหญิงม่ายนั่นเองเมื่อสับเปลี่ยนตัวแล้วเธอจึงนำเอาองค์รัชทายาทที่แท้จริงไปซ่อนตัวในที่ห่างไกล เมื่อถึงคราวเมืองล่มสลาย ชาวเมืองจึงได้อัญเชิญองค์รัชทายาทมาครองราชย์ณเมืองใหม่ที่ตั้งขึ้น จากนั้นองค์รัชทายาทจึงได้ทำนุบำรุงศาสนาสืบมา และในยุคปัจจุบันเมืองหนองล่มก็มีผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาศาสนาได้เดินทางมาถมที่สร้างวัดด้วยความอุตสาหะ จนกระทั่งเป็นวัดที่สืบทอดศาสนาที่จิรธิติการและครอบครัวได้มาทำบุญในวันนี้นั่นเอง วัดแห่งนี้ดูสงบร่มรื่นดีนะคะคุณตา ผู้คนก็ต่างมาทำบุญกันด้วยหน้าตาที่ผ่องใส จิรธิติการพูดด้วยความสำรวม ประวัติอันน่าทึ่งของวัดนี้ส่งผลให้ผู้คนเดินทางมาเพื่อแสวงบุญตามความเชื่อและความศรัทธา แต่ในส่วนของอนาคตนักโบราณคดีอย่างจิรธิติการนั้นแล้ว การกล่าวขานเล่าสืบต่อกันมาตามความเชื่อของบุคคล แต่ไม่มีร่องรอยหลักฐานปรากฏเด่นชัด ก็ยากที่จะพิสูจน์ได้ สิ่งต่างๆณที่แห่งนี้ยังคงสร้างความคลุมเครือ และเป็นข้อสงสัยแก่จิรธิติการตลอดมา จิรธิติการพลางเดินพลางคิด จนไม่ทันมองว่ามีคนเดินสวนทางมาทำให้เผลอชนไหล่ของผู้ชายคนนั้น จนดอกไม้ที่อยู่ในมือของเธอร่วงหล่นลง ขอโทษค่ะไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษอีกทีนะคะ จิรธิติการพูดพลางก้มหยิบดอกไม้ที่ร่วงหล่นบนพื้นหญ้า แต่แล้วเธอก็ต้องสะดุดเสียงที่ดังขึ้น มุ่งหน้าไปทางทิศเหนือ เดินเข้าไปยังโบสถ์ จะมีคนรอเธออยู่ที่นั่น เสียงกังวานของชายผู้นั้นทำให้จิรธิติการเงยหน้ามองขึ้นมาโดยเร็ว คะ อะไรนะคะ จิรธิติการถามด้วยความงุนงง แต่ไม่ทันการเสียแล้ว ชายผู้นั้นได้เดินลับหายไปในฝูงชนเสียแล้ว ลิกา มัวแต่ชักช้าซุ่มซ่าม เร็วเข้า พระจะสวดแล้ว กนกอ่อนเร่งเร้าลูกสาว จิรธิติการจึงรีบจ้ำเดิน เมื่อเดินมาถึงทางเข้าโบสถ์ ทางเข้าโบสถ์มีความสวยงาม มีพญานาคอยู่ตรงบันไดเช่นวัดทั่วไป แต่ที่น่าแปลกตาคือ ข้างๆบันไดทางเข้า มีรูปปั้นปลาไหลเผือกนอนเล่นน้ำอยู่ในสระ น่าสนใจไม่น้อยนะวัดนี้ ภายในโบสถ์งดงามราวกับสวงสวรรค์ จิรธิติการคิดอยู่ในใจ เธอครุ่นคิดแล้วไปนั่งลง ยายหนูกระเถิบลงอีกนิดลูก ที่นี่เวลาฟังพระสวดหรือปฏิบัติธรรม เขาจะให้ผู้ชายนั่งด้านหน้านะลูกนะ ตามขนบประเพณีบ้านเรา คุณยายกล่าวเตือน และบอกกล่าวถึงขนบประเพณี ลิกาขอโทษค่ะคุณยาย จิรธิติการรีบถอยลง คุณเพิ่งมาทำบุญที่นี่ครั้งแรกเหรอครับ ไม่ค่อยคุ้นหน้าเลย เสียงทุ้มของชายหนุ่มรูปงาม ถามเธอขึ้น พร้อมกับยิ้มให้หญิงสาว ก็เคยแวะมาทำบุญบ้างค่ะ แต่ไม่ค่อยบ่อยนัก จิรธิติการตอบพลางหันไปยิ้มให้อย่างเป็นมิตร แต่แล้วเธอต้องสะดุดเมื่อเบื้องหน้าของเธอนั้น คือชายหนุ่มที่มีรูปร่างลักษณะ และมีน้ำเสียง เหมือนกับชายหนุ่มที่อยู่ในฝันของเธอเสมอมา คุณ จิรธิติการกำลังจะพูดต่อ พระก็สวดขึ้นมาทำให้การสนทนาจบลง จิรธิติการเฝ้ามองผู้ชายคนนั้นทางด้านหลังของเขา ในหัวสมองของเธอมีคำถามเกิดขึ้นมากมาย ชายในฝันคือเขาใช่หรือไม่ แล้วตอนนี้ เขาคือความจริงหรือความฝันกันแน่ เธอครุ่นคิดมันเป็นเพียงความบังเอิญหรือบุพเพสันนิวาสกันแน่ ที่ทำให้เธอ ถึงได้มาเจอชายหนุ่มที่รูปร่างหน้าตา และน้ำเสียงที่เหมือนกับชายในฝัน ช่วยกันติดตามให้กำลังใจจีรธิติการ ในตอนจบของเรื่องนะคะ หากชื่นชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามช่องนิยายคลายเหงา by Kawisara ด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กๆนี้ ไว้เป็นเพื่อนคลายเหงาให้กับคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ